เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนในช่องนี้นะครับทั้งคนที่ดูสดและคนที่ดูย้อนหลังอยู่นะครับแล้วก็สวัสดีแฟนๆ
วันพีช
ที่ผ่านทางมาด้วยนะครับ สำหรับ One Piece Profile ที่หายหน้าหายตาไปนานแล้วก็ไปวุ่นอยู่กับกลุ่มหนวดดำซะเยอะเนี่ยคราวนี้เราจะมาพูดถึงกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวกันบ้างครับผม โดยจะขอพูดถึงอดีตสมาชิกกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวยุคก่อตั้งกันเลยนะครับนั่นก็คือไวตี้เบย์ครับเจ้าของฉายาคูริโนมาโจหรือแม่มดน้ำแข็งนะครับคูริเนี่ยหมายถึงน้ำแข็งส่วนมาโจก็คือแม่มดนั่นเอง โดยต้นแบบของชื่อตัวละครตัวนี้นั้นก็มาจากเมืองไวตี้เบย์หรือชื่อจริงๆก็คือวิทลีย์เบย์นะครับเมืองชายฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอังกฤษ ซึ่งมีลานสเก็ตน้ำแข็งชื่อดังอย่างวิทลีย์เบย์ไอซ์ริงนะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของทีมฮอกกี้น้ำแข็งอย่างวิทลีย์วอริเออร์ด้วยนะครับว่ากันว่าเป็นหนึ่งในเมืองที่มีชื่อเสียงในเรื่องของลานสเก็ตน้ำแข็งมากที่สุดของประเทศอังกฤษครับ ตัวของไวตี้เบย์นั้นนะครับดูจากธีมของตัวละครและการปรากฏตัวของเจ๊แกแล้วเนี่ยหลายๆคนก็น่าจะดูออกนะครับว่า เธอค่อนข้างเชี่ยวชาญเรื่องน้ำแข็งนะครับคนดูบอกก็แหงสิว่าก็แค่ฉายาก็บอกกันอยู่โต้งๆว่าแม่มดน้ำแข็ง ดังนั้นแน่นอนครับว่าเธอก็สามารถรับมือกับน้ำแข็งได้อย่างสบายนะครับดังเช่นในศึกสงครามมารีนฟอร์ดครับ ที่กลุ่มโจรสลัดของไวตี้เบย์นะครับใช้เรือฝ่าน้ำแข็งของคู่ซันเข้ามาพร้อมกับขิงใส่ว่า <laughs> ไอ้น้ำแข็งพันนี้นะไม่เท่าไรหรอก แล้วจนปัจจุบันนะครับก็ยังไม่ได้แสดงฝีมืออะไรเพิ่มเติมละแค่ให้คนอ่านรู้ว่าเจ๊คนนี้ท่าทางจะเก่งเนาะ แถมมีเรือที่มีการโฆษณาเอาไว้นะครับว่า <laughs> ไม่ว่าจะที่ไหนก็ไปได้ทุกที่นั่นแหละเรือของฉันนะ ก็ดูจากรูปร่างของเรือเนี่ยก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเรือของไวตี้เบย์นั้นเป็นเรือตัดน้ำแข็งนะครับเรือพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อเคลื่อนย้ายแล้วก็ล่องเรือไปตามพื้นน้ำที่ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งแบบเดียวกับเรือตัดน้ำแข็งในโลกแห่งความจริงเราเนี่ยแหละครับซึ่งถึงจะเรียกว่าเรือตัดน้ำแข็งเนี่ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีการเอาใบมีดไปติดที่ด้านหน้าเรือหรือว่ามีการตัดน้ำแข็งเป็นชิ้นๆแต่อย่างใดนะครับแต่มันคือเรือที่สามารถตัดผ่านหรือว่าฝ่าน้ำแข็งไปได้นะครับโดยใช้ความแข็งแรงของเรือโดยเขาจะสร้างส่วนหัวให้แข็งแรงเป็นพิเศษแล้วก็จะใช้วิธีการแล่นกระแทกน้ำแข็งนะครับโดยอาศัยน้ำหนักเรือและก็ความแข็งแกร่งของโครงสร้างเรือด้านหน้าครับซึ่งมีระบบฟองอากาศรอบตัวเรือด้วยนะครับในกรณีที่เรือเนี่ยติดในช่องน้ำแข็งซะเองนะครับ เรือประเภทไซเฮียวเซนหรือ Ice Breaker ของ Whitey Bay นั้นเนี่ยก็ได้แรงบันดาลใจมาจากเรือ Sampo Ice Breaker นะครับเรือตัดน้ำแข็งแห่งอาร์กติก ซึ่งเป็นเรือตัดน้ำแข็งที่โด่งดังที่สุดในโลกนะครับโดยสร้างขึ้นเมื่อปี 1961 นะครับโดยในอดีตนั้นเนี่ยเป็นเรือตัดน้ำแข็งของรัฐบาลฟินแลนด์ แล้วก็ทำหน้าที่เป็นเรือทลายน้ำแข็งที่บดขยี้น้ำแข็งมากว่า 30 ปีครับ ปัจจุบันเนี่ยพอปลดประจำการแล้วก็มีการนำมาดัดแปลงเป็นเรือท่องเที่ยวนะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้ไปสัมผัสกับเรือลำนี้กันด้วยการทัวร์ล่องเรือแซมโป ชมวิวทุ่งน้ำแข็งขนาดสุดลูกหูลูกตา และชมวิวทิวทัศน์ของท้องฟ้าแสนสวยและปุยหิมะสีขาวบริสุทธิ์ พิเศษสามารถโทรจองแพ็กเกจทัวร์กันแล้วได้ เมื่อกี้รู้สึกพออธิบายไปสักพักมันฟังดูเหมือนพวกโฆษณาทริปล่องเรือยังไงไม่รู้ครับ จาก One Piece Blue Deep นะครับ ไวตี้เบย์นั้นเนี่ยเกิดวันที่ 31 ตุลาคมนะครับ ซึ่งเป็นวันเกิดยอดฮิตของนักกีฬาไอซ์ฮอกกี้อย่างเอลเมอร์ วาสโก บิลเดนน นิกโฟลิโน โทมัส เบลกาเนกที่พูดมานี่ผมไม่รู้จักกับเขาสักคนเลยครับ ไม่ได้ดูไอซ์ฮอกกี้ นอกจากนั้นนะครับก็เป็นวันเกิดของแรปเปอร์ชื่อดังอย่างวานิลาไอซ์ด้วยครับไวตี้เบย์นั้นนะครับปรากฏตัวครั้งแรกในมังงะตอนที่ 556 นะครับ ส่วนในอนิเมะคือตอนที่ 462 ครับ ให้เสียงพากย์โดยคุณชิโอยามะยูกะนะครับ ผู้ให้เสียงพากย์เดียวกับฟรานและกาเซียใน Sonic X นะครับ แล้วก็เป็นคนพากย์เสียงกีวี โอลิฟ เมียวเล่ หรือมายุรีในวันพีซด้วยครับ
お手のもんだよ、こんなもの。さあみんな、行こうじゃないか。
ส่วนผู้ให้เสียงพากย์ภาษาไทยนั่นก็คือคุณอรุณีนันทิวาสหรือพี่ตุ๊กนั่นเองครับ
งานถนัดอยู่แล้วของแบบนี้ เอาละทุกคน ไปกันได้แล้ว
เมื่อ 30 ปีที่แล้วนะครับไวตี้เบย์เนี่ยเป็นลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะครับโดยกัปตันกลุ่มอย่างลุงเอ็ดเวิร์ดนิวเกตเนี่ย แกแยกตัวออกมาจากกลุ่มล็อกแล้วจากนั้นเนี่ยก็ตั้งกลุ่มโจรสลัดของตนเองครับโดยในตอนนั้นกลุ่มยังไม่ได้มีการแบ่งลูกเรือออกเป็นหน่วยๆนะครับซึ่งมีการเล่าให้เรารับรู้ไว้ว่าไวตี้เบย์นั้นเนี่ยเป็นสมาชิกเก่าแก่ที่อยู่มานานกว่ามันโก้เพราะว่าในตอนนั้นมันโก้เนี่ยยังถูกเจ๊แกเรียกว่าเจ้าเด็กใหม่อยู่ แสดงว่ามันโก้เนี่ยเพิ่งจะเข้ากลุ่มมาตอนที่หนวดขาวตั้งกลุ่มโจรสลัดของตัวเองแล้วนะครับส่วนไวตี้เบย์เนี่ยอาจจะตามหนวดขาวมาตั้งแต่ตอนสมัยอยู่กลุ่มล็อกด้วยกันหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบได้ แต่ที่แน่ๆคือไม่ว่าจะเมื่อก่อนหรือว่าในปัจจุบันนะครับไวตี้เบย์เนี่ยก็ยังให้ความเคารพต่อหนวดขาวเสมือนพ่อของตัวเองเหมือนเดิมครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นเหมือนกันกับกัปตันคนอื่นๆนะครับที่เป็นพันธมิตรของหนวดขาวอย่างกัปตันอังเดรและก็กัปตันเอโปอิดาที่ในสมัยนั้นนะครับก็เป็นลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวเหมือนกันครับก่อนที่จะแยกตัวออกมาตั้งกลุ่มโจรสลัดของตัวเองครับเรียกว่าแยกย้ายไปสร้างความยิ่งใหญ่ก็น่าจะได้ซึ่งในช่วงสงครามมารีนฟอร์ดนะครับไวตี้เบย์เนี่ยก็มาปรากฏตัวอีกครั้งในฐานะ1ใน 43 กลุ่มโจรสลัดพันธมิตรของหนวดขาวนะครับและก็ช่วยกันต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะครับเพื่อช่วยเหลือหัวหน้าหน่วยที่2ของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวอย่างโปรโตกัส DS และหลังจากจบสงครามครั้งใหญ่ครั้งนั้นนะครับเราก็ไม่ได้ข่าวคราวของเจ๊แกอีกเลย เว้นซะแต่ในอนิเมะนั้นมีข่าวอยู่เหมือนกันครับก็คือในวันพีซเฉพาะอนิเมะนะครับตอนที่751ครับที่โต๊ะของพลเรือเอกคิซารุเนี่ย ก็มีหนังสือพิมพ์ที่ลงข่าวเกี่ยวกับเอ็ดเวิร์ดวีวิลหรือวีเบิลนะครับซึ่งไอ้ด้วงมะพร้าวเนี่ยมันก็ตามล้างตามเช็ดพวกโจรสลัดใต้อานัตของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวครับแล้วก็จัดการกัปตันกลุ่มโจรสลัดไปหลายกลุ่มแล้ว หนึ่งในนั้นก็คือ2พี่น้องดีวันแคนครับเอลมี่ปาล์ม แลมบ้าบิซาอาโอและไวตี้เบครับไอวีเบิลมึง ซึ่งก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันราวกับว่ามีความหวังอยู่นะครับว่าถ้าเกิดในมังงะต้นฉบับยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการเจ๊แกอาจจะยังไม่ตายก็ได้ ซึ่งความคิดเห็นส่วนตัวผมคิดว่าเป็นเพราะว่าตัวละครมันดูเท่ดูดีไงล่ะหลายๆคนก็เลยชอบแล้วก็ไม่อยากให้ตายไวขนาดนั้น ซึ่งในอนาคตนะครับเราจะได้เห็นเจ๊แกกลับมามีบทบาทอีกหรือไม่เนี่ยก็ต้องติดตามต่อไปในการ์ตูน One Piece นะครับ ครับผมก็ต้องขอจบโปรไฟล์ย่อๆและเรื่องราวสั้นๆของแม่มดน้ำแข็งไวตี้เบย์ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ขอตัดเข้าสู่ช่วงสนทนา 15 คอมเมนต์ครับ โดยเราจะนำคอมเมนต์ทั้งหมดของคลิปก่อนๆหน้านั้นนะครับมาสุ่มในเว็บสุ่มคอมเมนต์เพื่อมาพูดคุยกันบ้างอะไรบ้างนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับไปที่คอมเมนต์ที่ 1 กันเลยดีกว่าครับ ผมว่าลูฟี่เป็นลูกโล <coughs> ผมว่าลูฟี่เป็นลูกโรเจอร์ที่ถูกเก็บซ่อนไว้ในประเทศวาโนะแล้วถูกข้ามเวลามาพร้อมกับพวกโมโมโนสเกะ ลูฟี่เองก็เลยถูกเอาไปฝากไว้กับดราก้อน เพราะพวกนั้นยังจะเอาตัวไม่รอดดราก้อนเลยเอาไปฝากเลี้ยงไว้แบบตามมีตามเกิดโดยกราฟรู้สึกว่าจะเปิดฝาให้สีไม่นานเสียเราไปแล้วครับครับผมครับ
เฮ้ยเพื่อนยากนายต้องรีบส่างเมาให้เร็วที่สุดถ้าอยากได้แผ่นพับฉันมีนะ
พักผ่อนนะครับ ไปที่คอมเมนต์ที่2กันเลยดีกว่าครับ คลิปดีครับแต่ไม่ชอบความสาระเยอะไปการอวดความรู้ของคุณมันดูหักหน้าคนอื่น อ๋อ
คุณกำลังหักหน้าผมหักหน้าผม
เออ ค่ะหักค่ะ
ครับผมยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าปกติเนี่ยความรู้สึกของผมเลยนะผมมีความรู้สึกว่าคลิปส่วนใหญ่ในช่องผมมันก็ไร้สาระอยู่แล้วนะแต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันมีสาระนี่ก็ขอบคุณครับขอบคุณ ไปเมนที่3เลยดีกว่าครับผม โอเด้งคือพ่อโซโล ครับผม มันก็มาไกลดีเหมือนกันนะฮะโซโล
ใช่
โอเค งั้นเอางี้นะ
ถ้าเป็นงั้นก็ดีครับเพราะว่าโซโลกำลังสืบทอดดาบของพ่ออยู่เลยตอนนี้ก็ได้อยู่ได้ ไปที่คอมเมนต์ที่4กันเลยแล้วกันครับ แซงคูสมันกินผลวายน้ำวายน้ำจริงเหรอครับมีคนบอกว่าพี่เป็นคนบอก
มันก็พูดไปเรื่อยเปื่อยครับผม
เอาจริงๆมันเป็นเรื่องราวระดับตำนานนะครับมาจากเหตุการณ์ที่ผมพูดว่าผมคิดว่าแชงค์ไม่ได้กินผลปีศาจหรอกครับหรอกครับหรอกครับแล้วก็โดนถล่มด่าอยู่พักหนึ่งนะครับจากแฟนๆ One Piece Social Online ว่าเฮ้ยมันต้องมีดิว่าผลปีศาจนะ ตอนนั้นด้วยความไม่รู้ประสีภาษาของเราก็เลยเข้าไปตอบนะครับว่าเอ้ยก็ตอนนั้นมันยังว่ายน้ำไปช่วยลูฟี่อยู่เลย ก็โดนแย้งมาทันทีครับว่าอีโง่แชงอาจจะกินผลว่ายน้ำก็ได้หลังจากนั้นนะครับตำนานก็เลยเริ่มขึ้น ผมก็เลยหาผลปีศาจให้แชงคูสครับแบบเยอะเลยนะฮะคือหนำใจเลยทั้งผลว่ายน้ำว่ายน้ำผลแดกแขนแดกแขนผลทำไมไม่ใช่ฮาคิกันแขนล่ะครับคีย์บอร์ดทำไมไม่ใช่ฮาคิกันแขนล่ะครับคีย์บอร์ดหรือผลเสือกแทนตัวละครแม่งทุกเรื่องเสือกแทนตัวละครแม่งทุกเรื่องอะไรแบบนี้ครับคือเรียกได้ว่าขอเป็นอีกหนึ่งแรงใจครับที่พยายามช่วยหาว่าแชงเนี่ยอยากกินผลปีศาจอะไรก็ให้แชงเลือกเอานะครับผม ไปที่คอมเมนต์ที่5เลยแล้วกันครับ พี่อ่านหรือดูอนิเมะเรื่อง Black Clover กับ Kimetsu no Yaiba ไหมครับ3เรื่องโปรดขึ้นหิ้งของพี่มีเรื่องอะไรบ้างครับของผม One Piece Black Clover ดาบพิฆาตปีศาจ อ่านครับทั้ง2เรื่องเลยแต่ว่าถ้า3เรื่องโปรดขึ้นหิ้งของผมที่เป็นอนิเมะนะครับก็คือเรื่องวันๆของพวกผมก็งี้แหละนะครับเคองแล้วก็ Attack on Titan ครับ ส่วน3เรื่องโปรดขึ้นหิ้งแบบที่เป็นหนังสือการ์ตูนเนี่ยค่อนข้างตอบยากเลยครับเพราะว่ามีชอบมากๆอยู่ในใจหลายเรื่องเลยครับเรียกได้ว่าเลือกไม่ถูกเลยทีเดียว ไปที่คอมเมนต์ที่6เลยดีกว่าครับ เมื่อก่อนมึงพูดดีนะกูติดตามเลยแต่เดี๋ยวนี้มึงมากสันดานก็ ทำตัวก็ ฮะ
คิดงั้นเหรอ
มั่นใจเลยล่ะ ใครคิดแบบนั้นก็หมาละ <laughs>
จะใส่ตูดหรือว่าใส่ไข่กูรู้มึงเหี้ยใครต่อใครเขาก็คิดว่ามึงไหนกูรู้มึงเหี้ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอ่ะกูก็เหี้ยเหมือนกัน
โอเคครับยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมจะพยายามปรับปรุงตัวเองนะครับผมไปที่คอมเมนต์ที่6กันใหม่ดีกว่าครับ ทำไมช่องนี้ไม่มีขึ้นผู้ติดตาม อ๋อ
ผมว่า มาดูสิ
น่าจะเพราะไม่ค่อยมีคนติดตามครับมันก็เลยไม่ขึ้นให้ผมสักทีแต่ไม่เป็นไรครับถึงจะไม่ติดตามแต่แค่แวะเวียนมาดูก็ดีใจแล้วครับผมไปที่คอมเมนต์ที่7เลยดีกว่าครับ มี sound echo เยอะๆเนี่ยฮั่นแน่ขี้เกียจละสิเราอ่ะ อะ ยังไงนะ คือ การที่เราเสียเวลามานั่งใส่เอฟเฟกต์ใน track เสียงตัวเองแถมยังใส่เยอะด้วยนี่คือมันขี้เกียจยังไงวะผมต้องเชื่อมโยงส่วนไหนเข้ากับส่วนไหนก่อน
ฉันไม่เข้าใจภาษาที่หมอนั่นพูด
ไปที่คอมเมนต์ที่8เลยแล้วกันครับ ผมมโนนะคือท่านอิมอะไรเนี่ยน่าจะเป็นโรเจอร์คือแบบด้วยพลังอะไรสักอย่างของวันพีชคล้ายๆอาคาเชียในโทริโกะเพราะความสามารถของวันพีช น่าจะทำให้เปลี่ยนไปอาจเทียบเท่าพระเจ้าหรือไม่ก็ว่างแผนเพื่อรออะไรสักอย่างให้เสร็จสมบูรณ์ประมาณเนี่ยไม่อ่านก็บอกบางนะ ครับผมอันนี้น่าสนใจมากๆนะครับขอบคุณครับเพราะว่าผมว่าถ้าเกิดท่านอิมเนี่ยมันว่างขนาดนั้นมันควรหาอะไรทำจริงๆนะไปซักรองเท้าผ้าใบล้างมุ้งลวดหรือว่ากวาดหยักไย่อะไรแบบนั้นนะครับ คือในตอนนี้เรามีผู้ท้าชิงแล้วนะฮะนอกจากว่าท่านอิมจะเป็นแชงเป็นแซงคูดและท่านอิมยังเป็นโรเจอร์ด้วยท่านอิมเป็นแม่ลูฟี่ต่างหากเฮ้ยไม่ได้แล้วเพราะว่าโปรเจกต์ท่านอิมเนี่ยมันต้องมาแล้วครับในอนาคตเนี่ยไปที่คอมเมนต์ที่9เลยดีกว่าครับ พี่ดื่มเหล้าไหมครับไม่ ไปที่คอมเมนต์ที่10เลยด้วยกันครับ พี่ต้อมครับผมว่าสมบัติลับวันพีชน่าจะเป็นต้นไม้ของผลไม้ปีศาจ ผลไม้ปีศาจนาจะมาจากต้นไม้และวันพีชคือต้นไม้ของผลปีศาจว่าไปว่าไปเอาฮานะครับ อ๋อครับผมเป็นผลไม้ปีศาจก็อาจจะมีต้นกำเนิดมาจากต้นไม้ปีศาจก็ได้แต่ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นสมบัติลับวันพีชนะฮะมันจะแปลกๆถ้ากลุ่มโจรสลัดโรเจอร์มันหัวเราะร่วนกับสิ่งนี้ไม่เกี่ยว ไปที่คอมเมนต์ที่11เลยดีกว่าครับ ความ <laughs> คิดส่วนตัวของผมนะครับความคิดส่วนตัวของผมนะครับว่าถ้าแชงคูสมืออีกข้างเป็นมือหินไคโรนี่ผมก็คิดว่าแชงคงเก่งสุดแล้วสำหรับผมแค่มีแขนหินไคโรแชง ก็ดูโหดขึ้นเยอะมากเพราะพวกที่มีพลังผลปีศาจยังไงก็เสียเปรียบมาก อารมณ์ประมาณเลเวลตันแล้วยังมีไอเทมโกงๆอีก แค่แชงเข้าประชิดตัวได้นี่จบเลย <laughs> ฮ่าฮ่ามือหินไคโลจับแล้วฟันยับเลยพวกมีผลปีศาจคงไม่กล้าเปรี้ยวเลยแหละ เพราะระดับแชงคุสถ้ามีแขนหินไคโลจริงๆก็ไม่ต้องห่วงเรื่องฝีมือว่าจะโหดขนาดไหน ยิ่งแชงไม่มีจุดอ่อนของผลปีศาจยุแล้วแล้วถ้ามีแขนหินไคโรอีกชนะทางพวกมีผลปีศาจ 80% เลยคงไม่กล้าเข้าประชิดตัวแชงเลยมั้ง <laughs> ขนาดแค่ผมคิดแค่ว่าถ้าแชงคุสมีแขนหินไคโลเชยๆมันดูเก่งและโกงชิบหายเลยถ้าแชงคุสมีแขนหินไคโลจริงๆผมก็พูดได้เต็มปากเลยว่าแชงนี่แหละที่หนึ่งในตองอูแล้วแค่มีแขนก็ดูเก่งจนดูมันโกงๆไปเลยด้วยซ้ำคนที่มีผลปีศาจก็คงมีโอกาสชนะแชงไม่ถึง 10% มั้ง เพราะฝีมือก็โหดแถมยังจะแพ้ทางอีกคงชัดกับจักรพรรดิคนไหนก็มาเหอะ 1-1 ได้เลยแล้วพวกจักรพรรดิคนอื่นๆเองก็มีแต่คนมีพลังผลปีศาจยิ่งมีโอกาสชนะมากกว่า โอเคแชง อาจจะอยากได้ automail สินะครับแต่ว่ามันต้องมีการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมด้วยนะครับก็คือเจ้าของเมนต์นี้ต้องไปซัดและต่อสู้เพื่อตัดสินผลกับชาววันพีซโซเชียลออนไลน์ กับกลุ่มที่ยืนยันหัวชนฝาเลยว่าแชงเนี่ยต้องมีผลปีศาจแน่นอนยังไงมันต้องมีศึกตัดสินกันแล้วล่ะครับไปที่คอมเมนต์ที่12กันเลยแล้วกันครับ ไคโดก็เหมือนโตโลใน ROV เลยยิง late game ตีแทบไม่เขาอึกทึกทนมาก ไม่เคยเล่น ROV เลยนะครับแล้วก็ นั่งงงไปสิเรา ไปที่คอมเมนต์ที่13เลยดีกว่าครับ พี่พลังของฟูจิโทระกลับพลังของชิกิทำไมมันเหมือนกันนะครับทั้งที่ในโลกวันพีซจะไม่มีผลปีศาจเหมือนกัน2ผลไม่ใช่หรอครับ เรื่องนี้นะครับปัญหาก็คือคุณพี่เนี่ยไปยัดเยียดให้มันเหมือนกันมันก็จะเหมือนกันในความคิดของพี่นะครับ คือพลังของชิกินะครับคือสามารถแตะสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะฮะแล้วก็ทำให้มันลอยตุ๊บป่องได้สมชื่อผลฟูวะฟูวะของมันแต่ว่า พลังของฟูจิโทระเนี่ยก็คือควบคุมแรงโน้มถ่วงนะครับ จะเพิ่มแรงโน้มถ่วงหรือจะลดแรงโน้มถ่วงหนักเบาป่าแกทำได้หมดนะครับกดโซโลลงไปใต้ดินด้วยน้ำหนักถ่วงหรือยันดึงดาวหางลงมาถล่มโลกนะครับแต่ว่า ก็พี่เล่นตัดเอาทุกสิ่งอย่างของฟูจิโทระทิ้งไปหมดจากความคิดแล้วก็เลือกเอาเฉพาะตอนที่ฟูจิโทระมันใช้แรงโน้มถ่วงยกสิ่งของหรือลอยเรือแล้วพี่ก็เอามาจิ้นกับชิกิแค่นั้นมันก็เหมือนกันสิครับ ไปที่คอมเมนต์ที่14กันเลยดีกว่าครับ ทำไมเขาถึงไม่เขียนการ์ตูนโทริโกะต่อครับเพราะว่ามันจบแล้วครับผมไปที่คอมเมนต์ที่15เลยแล้วกันครับ ผมว่าริวมะน่าจะเป็นพี่น้องห่างๆกับโอเด้งนะครับ <laughs> โอ้โห โอเคครับอันนี้ได้อยู่พูดถูกเพราะว่า ถ้าเป็นพี่น้องห่างๆเนี่ยมันก็โอ้โห มันห่างจริงนะห่างกันหลายร้อยปีเลยแต่ได้อยู่ครับอันนี้ ครับผมก็ต้องขอจบช่วงเมื่อก่อนลูฟี่เป็นลูกโรเจอร์มึงพูดดีนะแต่พอมึงกินผลวายน้ำวายน้ำแล้วมึงมีแขนเป็นหินไคโลนะโอ้โหโคตรเก่ง15ห่างๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม หากมีคำพูดคำจาใดๆที่ฟังแล้วรู้สึกไม่ดีเนี่ยต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ยังคงฟังมาจนถึงจุดๆนี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผม สุดท้ายนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับฝันดีครับ